สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง B-MED Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มีสาระน่ารู้ดีๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะ จะมาพูดเกี่ยวกับอาหารการกินที่หาง่ายปลอดภัยไร้สารพิษนะคะ อาหารอันดับแรกก็จะแนะนำเป็นตัวอะโวคาโดนะคะอะโวคาโดเนี่ยเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่มีคุณค่าทางโภชนาการมากที่สุดในโลกค่ะ ซึ่ง อุดมไปด้วยสารแอลคาร์นิทีนนะคะ สารตัวนี้เป็นสารที่ดีต่อการเผาผลาญพลังงานนะคะ รวมไปถึงมีกรดอะมิโนและวิตามิน บี ค่ะ อาหารอันดับที่สองนะคะ ก็จะเป็นบรอกโคลีค่ะ ซึ่งบรอกโคลีเนี่ยเป็นผักที่มีแคลอรี่ต่ำและมีไฟเบอร์สูงนะคะ เจ้าตัวไฟเบอร์ในบรอกโคลีเนี่ยจะเป็นตัวช่วยทำให้ระบบการย่อยอาหารทำงานช้าลงนะคะ แล้วก็ทำให้เราไม่หิวง่ายด้วย อันดับที่สามนะคะ ก็จะเป็นน้ำมันปลาค่ะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นปลาชนิดไหนคะ น้ำมันปลาเนี่ยเป็นส่วนสำคัญชนิดหนึ่งนะคะ ที่อุดมไปด้วยโอเมก้าสามนั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าตัวโอเมก้าสามเนี่ยส่งผลโดยตรงต่อระบบเซลล์ต่างๆนะคะ ให้มีสุขภาพที่ดีกว่าเดิม ช่วยให้ร่างกายเนี่ยดึงเอาน้ำตาลและไขมันออกมาใช้โดยอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ อาหารอย่างที่สี่ก็คือไข่นั่นเอง ไข่เนี่ยอุดมไปด้วยโปรตีน วิตามิน แร่ธาตุ และสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ที่มีประโยชน์กว่า ยี่สิบ ชนิด ซึ่งซึ่งสารเหล่านี้นะคะ ช่วยรักษาสุขภาพที่ดีให้กับเซลล์ต่างๆในร่างกายนั่นเองค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ อย่างที่ห้า เป็นชาและกาแฟค่ะ ซึ่ง จากผลการวิจัยจากหลายสถาบันนะคะ เผยให้เห็นว่าคาเฟอีนในชาและกาแฟเนี่ย จะเป็นตัวช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของระบบเผาผลาญค่ะ แต่แน่นอนนะคะว่าอาหารทุกชนิดนั้นต้องทานใน ปริมาณที่เหมาะสมเท่านั้นถึงจะมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ถ้าทานมากเกินไปก็อาจจะเป็นโทษได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่อง B-MED Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใน อี พี หน้านะคะ วันนี้ช่อง B-MED Channel ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สมใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน